สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าความสัมพันธ์ที่มีปัญหากัน ไม่ว่าจะทะเลาะกัน ไม่ว่าจะเลิกกัน หรือมีปัญหาใดๆต่อกัน เราจะกลับมาดีกันได้ไหม มาง้อกันได้ไหม มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม มากันที่ ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ เรามาดูซิว่ามันจะได้ไหมอ่ะ มาดูความรู้สึกของคุณความรู้สึกของเขา แล้วรักของเรากันนะจ๊ะ มันจะได้ไหมอ่ะ โอ้ ความรู้สึกมันได้นะ แต่10 ดาบแล้วนะสิ ความรู้สึกถึงการกลับมาดีกัน มันเบื่อมันเซ็งมันนอย ความช่วยเหลือเกื้อกูล อ่ะจบไปหน่อยจิจบไปหน่อยแบ่งกันนะ ชาติไทยแบ่งกับมาม่าหน่อย โอเค แบ่งกันอ่ะความรู้สึกของเขา เขาอยากกลับมานะ แต่ว่าเขาก็รัก ตัวเองเป็นแล้วน่ะ มาม่าไม่แย่งมาม่าไม่แย่ง มา ความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม จริงๆดูไพ่ใบนี้มันมองถึงความสัมพันธ์ที่ คุณเองสองคนก็มีใจนะ มองถึงความรู้สึกถึงคนสองคนน่ะ ก็มีใจต่อกันน่ะ มันมีเรื่องราว มันมีความผูกพัน มันมีความรู้สึกดีๆต่อกันมากๆเลยนะ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ของ Six of Wands เลยนะ รู้สึกถึง เหมือนใครบางคนในใจก็อาจจะเฝ้ารออยู่ไหม เฝ้ารอคอยอ่ะ ให้กลับมา เฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่พายุฝนจะผ่านพ้นไป แล้วจะได้กลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่มันมี10 ดาบอยู่ตรงเนี้ย มันจบกันเพราะเหตุใดล่ะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่ มันเหมือน กำลังพิสูจน์อะไรบางอย่าง พิสูจน์ความจริงใจ พิสูจน์คำพูด หรือว่า อาจจะมีโอกาสมีสัญญาณดีๆ ในการกลับมาก็ได้นะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยอมคืนดี อีกฝ่ายหนึ่งจะใจแข็งได้ไหม มันมี10 ดาบอยู่ตรงนี้ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาน่ะนะ มันเป็น10ดาบเลยมันเป็นภาระเป็นความเหนื่อยล้าเป็นความผิดหวังเป็นความเสียใจ เป็นความรู้สึกที่บั่นทอนอ่ะบางครั้งในอยู่ในความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ใช่เหตุผลในความรักอย่างเดียวก็ได้นะ มันอาจจะเป็นเพราะภาระที่แบกรับก็ได้บางคนอาจจะเป็นภาระที่แบกรับ ช่วยเหลือเกื้อกูลครอบครัว จนเรา รู้สึกว่าอยากออกมาจากความสัมพันธ์เพราะเราไม่อยากจะแบกรับตรงนั้นอีกแล้วหรือเปล่าลมมิถุนตุลกุม เพราะดูเหมือนว่าเขาอาจจะลอยตัวหนูปัญหาหรือว่าเขาอาจจะดูนิ่งๆและเขาอาจจะไม่ทำอะไรเลย มันมองถึงความเสียใจอยู่บ่อยๆอ่ะ มันมองถึงคุณเองอาจจะรู้สึกเสียใจกับเขาหรือผิดหวังในตัวเขาอ่ะ มันเป็นความผิดหวังมากกว่า เป็นความผิดหวังที่เราคิดว่า ในความรักเนี้ยมันน่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไหมอ่ะ มันน่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไหมแต่อาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลก็ได้นะ มันเป็นความเบื่อหน่ายความผิดหวังการคาดหวังอะไรแล้วก็ รู้สึกถึง ความเจ็บปวดหรือความทุกข์ที่คุณได้รับอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ มันเลยอาจจะเป็นจุดแตกหักของความสัมพันธ์ก็ได้นะ เนี่ยมันมีเรื่องเสียใจเพราะความนิ่งเฉย เขาเองเขาอาจจะไม่ทำอะไร เขาเองอาจจะไม่ช่วยอะไรคุณเขาเองอาจจะไม่รู้สึกอะไรถึงการเดินจากไปก็ได้นะเพราะเขารักตัวเองเป็นอ่ะ เขารักตัวเองเป็น อาจจะมีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเงินทองมาเกี่ยวข้องด้วยหรืออาจจะเป็นความรู้สึกของการไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบกรับอยู่ฝ่ายเดียวจนเกินจะแบกรับแล้วก็ได้ มันไม่ใช่เรื่องรักอย่างเดียวนะในไพ่ที่มองมันเป็นเรื่องของ การไม่ดูแลกันก็ได้ไม่ดูแลเรา ความรู้สึกของคุณคือการไม่ถูกดูแลไหม ไม่ถูก support ใจไม่ถูกดูแลใจเราต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว เราไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยได้แต่ความคาดหวังแล้วไม่ได้อะไร เสียใจไม่ใช่น้อยค่ะคุณดูเสียใจมากกว่าเขาที่ใครเทใครไม่รู้แต่ว่า คุณดูเสียใจมากกว่าที่เขาเสียใจซะอีก ความสัมพันธ์นี้มันขาดสะบั้นไปอย่างรวดเร็วหรือคะหรือว่าความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะหลายครั้งที่ดูกันหลายครั้งที่พยายามพูดหรือพยายามปรับความเข้าใจ ปรับความเข้าใจกันแล้วบอกกันแล้วคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่โอเคอยู่ดี มันนำมาซึ่ง ผิด มันมีความเป็น Four of Wands อยู่ มันเป็นความรู้สึกของคนที่แบบ เจออะไรมานับครั้งไม่ถ้วน ความรู้สึกของคนที่มันมีจุดร้าวฉานอยู่เงียบๆที่เรารู้สึกได้ บางทีในใจคุณมันถูกความกดดันที่มากเกินไป หรือไม่แน่ใจอีกคนหนึ่งเลยว่า เราจึงสามารถที่จะไปได้กับความสัมพันธ์นี้ โอกาสล่ะ มีโอกาสของการกลับมาไหมคะ มันมีโอกาส The Death เลยเหรอ คุณอาจจะดีลกับราศีพิจิกค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลมก็มา โอกาสมีไหมเหรอ ต้องหาคนเชื่อมใจซะละมั้ง เพราะว่าถามว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันดูไม่เท่าเทียมกันมันมีเยอะนะ อยากจะไปเปิดโอกาสให้กับตัวเอง หรือไม่ก็อยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ที่ดูเขาไม่ใส่ใจ ดูเขาไม่รัก ดูเขาไม่เติมเต็ม แต่มันมีความรัก ความหวัง ความห่วงใย มีเรื่องราวดีๆร่วมกัน แต่พยายามหนีออกไปจากความสัมพันธ์น่ะ มีโอกาสค่ะ ไพ่จบมันเป็น The Magician ซึ่งไพ่ของ The Magician เนี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไอสิ่งที่บอกว่าไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาแล้ว สิ่งที่แบบว่าเขาไปมีคนใหม่แล้ว ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่แน่หรอก ในชีวิตในวันข้างหน้าอะไรก็บอกเราไม่ได้ บางครั้งนะ ตอนนี้เราพูดว่าเราไม่เอา แต่บางครั้งโชคชะตา The Magician ภาพใบนี้มันปรากฏเนี่ย มันสามารถจะบ่งบอกว่าอะไรก็ตามที่ไม่แน่ไม่นอนในชีวิตอะไรก็ตาม ที่คิดว่าไม่ใช่ มันอาจจะใช่อะไรก็ตามในชีวิตที่มันคิดว่ามันไม่โอเค มันยังสามารถกลับมาได้แบบ มันเหมือนแบบกระทันหันน่ะ มันเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย มันเป็นสิ่งที่ชีวิตเราเกิดความพลิกผัน บางทีเราคิดว่าเรามีปัญหากันน่ะ มันอาจจะพลิกสถานการณ์กลับมาให้เราได้มาเจอกัน ได้มาพบพากัน เพราะโชคชะตามันพามาให้พบกัน โชคชะตายังสานสัมพันธ์ของคุณสองคนไว้น่ะ อารมณ์นี้ไหมคะ มันเหมือนอารมณ์ของคนที่แบบ เนี่ย โชคชะตา โชคชะตา แต่เราบอกเราไม่เอา แต่เราบอกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่รับแล้ว มันเป็นจุดเปลี่ยน บางครั้งโชคชะตา ถ้าเจอ Magician มันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ จุดเปลี่ยนที่เราไม่อาจต้านทาน จุดเปลี่ยนที่เราไม่สามารถจะกำหนดได้ ตอนนี้เรายืนยันหนักแน่นว่าไม่เอาแล้ว ชีวิตเรามีความสุขดีแล้ว ชีวิตเราเป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวงแล้ว ชีวิตเราอยู่ดีแล้ว เรารักตัวเองเป็นแล้ว แบบเนี้ยดีแล้ว แต่วันหนึ่งที่โชคชะตาเรา Magician มาเนี่ย วันหนึ่งโชคชะตานั้น อาจจะทำให้คุณ ลืมคำว่าไม่เอา ถึงเวลานั้นมันอาจจะเกิดสถานการณ์ที่ทำให้เราคาดไม่ถึงน่ะ มันนำมาซึ่งการสานสัมพันธ์ใหม่ได้ค่ะ ได้นะ The Magician สามารถจะสานสัมพันธ์กันใหม่ได้ สามารถจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ สามารถที่จะ เราคิดไว้เรื่องหนึ่งอย่างหนึ่งเหตุผลอย่างหนึ่งแต่ว่ามันสามารถที่จะพลิกผันพลิกโผพลิกใจเราไปได้ หรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราตกหลุมรักคนที่เราเคยรัก แล้วเราเคยเกลียด และเราเคยเลิกไปพร้อมๆกันก็ได้เหมือนกัน นะจ๊ะ ไพ่ The Magician เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะเนี่ยมันมีความรักอยู่ตรงนี้ แล้วถ้ากลับมาแล้วมันจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป อยู่แบบกัลยาณมิตร อยู่แบบเพื่อนกัน อยู่แบบไม่คาดหวัง อยู่แบบว่าให้มีเหตุและผลเนี่ยความรักมันยังคงหลงเหลือ นี่ไง บางทีก็เกี่ยวกับครอบครัวมีเด็กมาสานสัมพันธ์ทำให้ชักจูงการกลับมากันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกก็ได้ ใช่ไหม กลับมาแล้วจะเป็นยังไง ดูมีความสุขนะ10ถ้วยเลยนะ10ถ้วย แต่กว่าจะกลับมานั้นต้องผ่านพ้นช่วงวิกฤต ผ่านพ้นเวลา ผ่านพ้นความยากลำบาก ผ่านพ้นไปก่อนต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานอยู่นะ ค่อนข้างนานอยู่นะ เนี่ยมัน10ถ้วยเลยนะ มันสามารถที่จะเป็นครอบครัวได้ มันสามารถที่จะกลับมาฟื้นความทรงจำ คือบางทีบางคนน่ะทะเลาะกันผิดหวังกันแต่ก็ไม่ได้เกลียดกันจนมองหน้ากันไม่ติดหรือว่าไม่ได้ทะเลาะกันขนาดรุนแรง แต่อาจจะเป็นความไม่พอใจที่ซ่อนอยู่ในใจที่ไม่มีใครเอ่ย คุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจแต่คุณก็ไม่บอกไป เขาอาจจะไม่พอใจเขาก็ไม่พูด หรือบางทีต่างคนต่างคิดไปคนละทิศคนละทางเขาคิดอย่างนึง คุณก็คิดไปอย่างนึงมันเป็นความอาจจะเป็นความไม่เข้าอกเข้าใจกัน เลยทำยิ่งเวลาเกิดปัญหาเราไม่พูดไม่จาไม่อธิบายไม่บอก ก็เลยเป็นจุดใหญ่เลยทำให้ความรู้สึกที่คิดหนักคิดมากมันบานปลายไปใหญ่โตนะ มันบานปลายเลยเถิดไปเลยทีเดียวเชียว นั่นแหละ ถ้าจะอยากจะกลับมาโอกาสในวันข้างหน้ามี แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ โอเคไหมจ๊ะ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาข้างใต้คลิปมีไลน์ส่วนตัวนะคะ ไปดูคลิปอาจารย์สรุปความรักในแต่ละเดือนไว้มีคำแนะนำด้วย นะคะ ในช็อตสั้นๆ สวัสดีค่ะ